ราชวงศ์ชา คือราชวงศ์ที่มีบทบาทยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์เนปาล ก่อตั้งโดยพระเจ้าปฤทวีนารายันชา ในศตวรรษที่ สิบแปด พระองค์ทรงรวบรวมแคว้นเล็กๆ บนเทือกเขาหิมาลัยเข้าไว้ด้วยกัน จนก่อเกิดเป็นชาติเนปาลสมัยใหม่ และได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งชาติเนปาล ผู้ก่อกำเนิดประเทศเนปาล อย่างที่ไม่มีกษัตริย์องค์ใดเคยทำมาก่อน แต่อย่างไรก็ตาม อำนาจและเกียรติภูมิของราชวงศ์ชา ค่อยๆ ถูกสั่นคลอนจากอิทธิพลของตระกูลขุนนางรานา และความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญของโลก จนกระทั่งเกิดโศกนาฏกรรมสังหารหมู่ในพระราชวังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายราชวงศ์ชา และเป็นจุดกำเนิดปัญหาทางการเมืองที่ดำเนินมาเกือบสองทศวรรษในประเทศเนปาล หลังการรวบรวมอาณาจักรโดยราชวงศ์ชา ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ตอนต้น เนปาลเต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจของกลุ่มขุนนางและแม่ทัพหลายสาย จนความขัดแย้งสุกงอม และระเบิดออกในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ภายใต้เหตุการณ์โคต Massacre ซึ่งกลายเป็นจุดหักเหของประวัติศาสตร์การเมืองเนปาลสมัยใหม่ จนกระทั่งคืนวันที่ สิบสี่ กันยายน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก หลังการลอบสังหารขุนนางคนสนิทของราชสำนัก เกิดการประชุมฉุกเฉินในลานโคสในพระราชวัง ค่ำคืนนั้นจุงบาฮาดูและพี่น้อง ได้ทำการสังหารขุนนางคู่แข่งจำนวนมาก แล้วเข้ายึดกำลังทหาร และอำนาจรัฐไว้ในมือแต่เพียงผู้เดียว จนถึงเช้าวันถัดมา เขาได้ก้าวขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารและนายกรัฐมนตรี จากนั้นตามมาด้วยเหตุการณ์บรรทาขานมัสซาเคอร์ และการกวาดล้างที่อาเหลาเพื่อปิดจบคู่แข่งทางการเมืองฝ่ายตรงข้ามแบบเบ็ดเสร็จ และมีอำนาจมากถึงขนาดสามารถบีบให้กษัตริย์รัชเดนทรา ยกบัลลังก์แก่เจ้าชายสุเรนทรา พร้อมสถาปนาความเป็นใหญ่ของตระกูลรานาอย่างเด็ดขาด และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความไม่พอใจของประชาชนต่อระบอบรานาได้ปะทุขึ้น พระมหากษัตรีภูวัน ทรงร่วมมือกับพรรคคองเกรสเนปาล และขบวนการประชาชน เพื่อต่อต้านระบอบเผด็จการ ในการต่อสู้กับระบอบรานา ในที่สุดการต่อสู้ก็ประสบความสำเร็จ กระทั่งอำนาจของตระกูลรานาทางการเมืองได้สิ้นสุดลง และราชวงศ์ชากลับมามีพระราชอำนาจเต็มอีกครั้ง กษัตรีภูวันทรงสถาปนาระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาขึ้นเป็นครั้งแรก แต่หลังจากนั้นก็เกิดความขัดแย้งกับนักการเมือง จนกระทั่งพระราชโอรสของพระองค์คือ พระเจ้ามเหนอทรา ทรงเข้ายึดอำนาจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และปกครองแบบกษัตริย์มีอำนาจเบ็ดเสร็จอีกครั้ง ซึ่งเป็นการสั่นคลอนรากฐานของความเชื่อมั่นในระบอบกษัตริย์อยู่เงียบๆ หลังจากพระเจ้ามเหนทราได้ทำรัฐประหาร และยุบพรรคการเมือง ทรงจัดตั้งระบบปัญจยาตที่รวมอำนาจไว้กับพระมหากษัตริย์แต่เพียงผู้เดียว ทำให้การเมืองอยู่ในกรอบแบบเผด็จการ แม้จะมีการพัฒนาประเทศบ้าง แต่สิทธิและเสรีภาพของประชาชนถูกจำกัดยาวนาน จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เกิดการลุกฮือครั้งใหญ่ของประชาชนที่เรียกว่าการปฏิวัติประชาธิปไตย หลังจากนั้นระบบปัญจยาตถูกล้มเลิก และเนปาลกลับมามีระบบรัฐสภาที่มีพรรคการเมืองอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม การเมืองในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังคงเต็มไปด้วยความวุ่นวาย พรรคการเมืองขัดแย้ง และเปลี่ยนรัฐบาลบ่อย ขณะเดียวกัน ขบวนการคอมมิวนิสต์สายเหมา เริ่มก่อการกบฏในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทำให้ประเทศเข้าสู่ความไม่สงบภายในอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นตลอดระยะเวลาเกือบ ห้าสิบ ปีนี้ เนปาลอยู่ท่ามกลางความพยายามสร้างประชาธิปไตย แต่กลับต้องเผชิญการเมืองที่ไม่เสถียร ความขัดแย้งเรื้อรัง และแรงกดดันทั้งจากประชาชน จนกระทั่งในค่ำคืนวันที่ หนึ่ง มิถุนายน คริสต์ศักราช สองพันเอ็ด ถือเป็นจุดหักเหครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์การเมืองและสถาบันกษัตริย์เนปาล ภายในงานเลี้ยงที่พระราชวังนารายณหิต มกุฎราชกุมารทีเป็นทรา ถูกกล่าวหาว่าใช้อาวุธปืนกราดยิงพระบิดา พระมารดา รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ รวมแล้วมีผู้เสียชีวิต เก้า พระองค์ รวมถึงพระเจ้าเบเรนทรา และสมเด็จพระราชินีไอศวริยา หลังจากนั้นมกุฎราชกุมารทีเป็นทรา ก็ปลงพระชนชีพของพระองค์เอง แม้ไม่ได้สิ้นพระชนในทันที แต่ก็อยู่ในภาวะโคม่า และสิ้นพระชนในอีกสามวันถัดมา โศกนาฏกรรมครั้งนี้ทำให้ราชวงศ์สูญเสียพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักของประชาชนในชั่วข้ามคืน และยังสร้างบาดแผลลึกในสังคมเนปาล ประชาชนจำนวนมากไม่ปักใจเชื่อในรายงานทางการ หลายฝ่ายสงสัยถึงเบื้องหลัง และเชื่อว่ามีการปกปิดความจริง ความไว้วางใจที่เคยมีต่อราชวงศ์ชาถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง พระเจ้ากเนนรา พระอนุชาของพระเจ้าเบเรนทรา ขึ้นครองราชย์แทน แต่กลับไม่สามารถสร้างความศรัทธาและความนิยมได้เหมือนพระองค์ก่อน ความรู้สึกหวาดระแวง และไม่ไว้วางใจต่อราชวงศ์ยังคงคุกรุ่น และกลายเป็นปัจจัยเร่งให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมอำนาจลงอย่างรวดเร็วในทศวรรษต่อมา หลังโศกนาฏกรรมในพระราชวังปี สองพันหนึ่ง พระเจ้ากเนนราเสด็จขึ้นครองราชย์ท่ามกลางความไม่เชื่อมั่นจากประชาชน ช่วงนั้นเนปาลยังเผชิญกับการก่อการกำเริบของกลุ่มลัทธิเหมา ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยมีเป้าหมายโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ และจัดตั้งสาธารณรัฐ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ และทวีขึ้นจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนตลอด สิบ ปี เกิดเป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลและราชสำนัก ในปี สองพันห้า พระเจ้ากเนนราทรงพยายามยึดอำนาจเบ็ดเสร็จอีกครั้ง โดยอ้างว่ารัฐบาลพลเรือนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ แต่กลับทำให้ภาพลักษณ์ราชวงศ์ถูกมองว่าเป็นเผด็จการมากกว่าเดิม กระแสต่อต้านจากประชาชน พรรคการเมือง และกลุ่มลัทธิเหมา จึงรวมตัวกันกดดันอย่างหนัก จนนำไปสู่การประท้วงครั้งใหญ่ในปี สองพันหก หรือที่เรียกว่าการปฏิวัติประชาชนครั้งที่สอง ซึ่งบังคับให้พระเจ้ากเนนราต้องคืนอำนาจให้รัฐสภา หลังจากนั้นพรรคเหมาอี้เข้าสู่กระบวนการสันติภาพ และร่วมกับพรรคการเมืองอื่นๆจัดทำข้อตกลงสันติภาพ ถือเป็นการสิ้นสุดสงครามกลางเมืองอย่างเป็นทางการ และปูทางสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ท้ายที่สุดในปี สองพันแปด รัฐสภาเนปาลลงมติยกเลิกสถาบันกษัตริย์ ประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล และปลดพระเจ้ากเนนราออกจากตำแหน่ง ราชวงศ์ชาที่ปกครองเนปาลมายาวนานกว่าสองศตวรรษ จึงสิ้นสุดบทบาทลงอย่างเป็นทางการ เหตุการณ์ทั้งหมดนับเป็นการปิดฉากยุคสถาบันกษัตริย์ในเนปาลอย่างสมบูรณ์ และเปิดทางให้ประเทศเข้าสู่ระบอบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติ แม้การล่มสลายของราชวงศ์จะถูกมองว่าเป็นชัยชนะของประชาธิปไตย แต่ความเป็นจริง เนปาลไม่ได้ก้าวเข้าสู่เสถียรภาพทางการเมืองทันที รัฐบาลผสมเปลี่ยนมือหลายครั้ง พรรคการเมืองแตกแยก ขณะที่ปัญหาคอร์รัปชันฝังรากลึก การใช้งบประมาณไม่โปร่งใส และการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวของนักการเมือง ทำให้โครงการสาธารณะหลายอย่างล้มเหลว และสะท้อนต้นทานแห่งความไม่พอใจที่ยังคุกรุ่นในสังคม เศรษฐกิจที่อ่อนแอและการจ้างงานจำกัด ทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องไปทำงานต่างประเทศ ความแตกแยกทางชาติพันธุ์และชนชั้นยังคงฝังรากลึก การขาดสถาบันการเมืองที่เข้มแข็งและน่าเชื่อถือ ทำให้ประเทศตกอยู่ในวงจรความไม่มั่นคง แม้จะเข้าสู่ระบอบสาธารณรัฐแล้วก็ตาม การล่มสลายของสถาบันกษัตริย์ในเนปาลจึงเปิดทางสู่ระบอบใหม่ที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไปอย่างสิ้นเชิง แต่ก็ยังทิ้งบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความเปราะบางของประชาธิปไตย และความจำเป็นในการสร้างสถาบันที่เข้มแข็งเพื่อรักษาเสถียรภาพของชาติ